เ okay. มนี้นะเอาซีเห็ดอันนะกระลอกนะผักเผ็ดกระลอกนะตัวนี้ไปไปลวกนะเอาไปลวกแล้วก็ถอนคนดดนเออกนะ Oh. <laughs> เป็น2องตัวนะตัวนี้จะเป็นของน้องไส่ยิงได้มานะเราตัวนี้ตัวที่ข้าพเจ้ายิงมัน,นีี้ก็เก่ง2องตัวนะตัวนี้เอาซีอบนะเห็ดอบอบไส้นามะเขือนะอบลำ

ตัวก็ประมาณนี้๋ยวนี้ผักกาบก็งามแล้วเอามะเขือตัวนี้ไปอบใส่กะลก ชองฮะอ๋อลูกสอมนั่นแม่ไงโอเคประมาณนี้ก็พอแล้วงามงามตัวนี้ก็ผักกาด นี้ก็เอาไปต้มก่อนนะไปต้มแล้วก็จึงเอามาตำตำให้ละเอียดแล้วจึงไปใส่กระลอกนะปลกลำ นู้นน่าร้อนช็ดิงนะมัวก็ตุ้ชิมกนกบสร้างแฮกกลินก็ประมาณนี้แหละเรื่องแฮกกินนะก่บอกให้เก่งปันไดนะเดี <S 2> <S 2> นี้ก็เอาไปตาเนาะอยี่ก็สุกเนาะ đi chỗ cho à. Cậu sinh thê giời, này tao sao đấy cả. Ốm một Lái à. Cháu có ตามให้มันละเอียดนะ 我早点知道，早点努力。 នេះណាអោលនេះណាໂຕនេះໂຕថ្មីណា

Ủa mà mà chua chua nè Sao chua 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 này chua nó chua tay Ừ cú chua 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 nó chua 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 Nó chua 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 Nó chua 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 nó chua chua mẹ tôi mẹ tôi mẹ tôi ha tôi mẹ tôi từ nè mẹ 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 này mẹ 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 Cho được, được, được. Toàn... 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 Do. nó ngôn, là mình đoàn... nó nó nôn nó nôn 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 nó nôn à nó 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 nôn ้าปวดน้มันมันตัวเม่ม่าต่วนแต่ันล่อเลยอ่ะติดตัวนมำมันติวตัวแน่ตัวที่ยาตัวมัตัวน้หันแน่ตัวน้นอะเออจ็บปดก็นอนละนะ Cái <laughs> ừ. nó có cái này của nó Có một tí tăng nó nè ừ. cũng cho con nó này Để không trong 你去烙的，哎呀，不能烙哎！呜，哈哈哈！哎，妹妹妹妹哟，呜，怎么烙的臭，我想呜。烙的干嘛？叫叫了铺匀了，这呀。那个嘛，搞点烙嘛，个铺个面呐吧。面，这个烙铺好了，好。 hai lối nữa, bên này hay vô.